มาครับ ต่อไปนี้เราจะเล่นแบบมีแอร์ครับ โอ้โห คันไม่มีแอร์ปล่อยไปแล้วครับ ไอ้คันนี้ยี่ห้ออะไรรุ่นอะไร
คูโบต้า KX033
คูโบต้า KX033 เอ้า มีจาระบีแถมหนึ่งกระป๋องด้วย โอ้ดีจังเลย สวยครับ ใหม่เลี่ยมกิฟครับ ดูครับ เพื่อนผมถอยแมคโครมาใหม่ โอ้โห คันนี้มีแอร์ด้วยครับ เดินทางมาจากจันทบุรี นี่ฮะ จะให้ชม ใหม่เลี่ยมกิฟเลยดูดิ โอ้โห สุดจัดประหลัดบอก แน่นอนเลยครับ คูโบต้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีด้วยนะ มากับ6ล้อใหญ่เลยครับ มีที่ขึ้นให้อย่างสวยเลย นี่ฮะ โอ้โห แน่นอนจริงๆ ต่อไปนี้เวลาที่จะเอาไปทำงานนี่ไม่ต้องกลัวผึ้งกลัวแตนกลัวต้อแล้วครับ <laughs> สุดยอด นี่คนส่งก็เตรียมที่จะเอาแบ็คโฮลงแล้วครับ
ไปโหลดลังมดแดงมาจากไหนเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวคืนนี้จะมีหนังมีลิเกนะครับ โอ้โห ต้อนรับแมคโครใหม่กันหน่อยนะฮะ นี่ฮะ บีบแต่นิดนึงนะครับ เพื่อเอาฤกษ์เอาชัยครับ ถอยลงมาเลยครับ เฮงๆรวยๆครับ มีงานทั้งปีครับ โอ้โห คูโบต้านะครับ แน่นอนเลยคันนี้ สุดจัดประหลัดบอกนี่ฮะ เจ้าของก็ยืนถ่ายคลิปอยู่นี่ครับ นี่ฮะ เจมแมคโครเล็กครับ เอาครับ เรามาชมการลงกัน จริงๆการลงก็ไม่ได้ยากครับ เพราะว่ามีเขาเรียกอะไรบันไดอยู่แล้วครับ ก็วิ่งลงมาตรงๆ เอ้ย ก็เรียกว่า ค่อยๆเคลื่อนตัวลงมาตรงๆครับ โอ้เขามีบุ้งกีแถมให้ด้วย บุ้งกีอะไรเล็กๆอย่างนั้นน่ะ เดี๋ยวขอดูนิดนึงอ๋อจะติดสายไฟครับ จะติดสายไฟ ได้อยู่ได้อยู่อ้าวถอยมาเลย เอาเวียงมาเลยเวียงมาเลย เจมส์เขาเรียกบุ้งกีอะไรเล็กๆอย่างเงี้ย
นี่ขุดตกปลา
ขุด อ๋อ
ขุดวางท่อ
เป็นบุ้งกีเล็กนะครับ เอาไว้สำหรับขุดวางท่อนะ
นี่อะไร25 เซนนะ
นี่ โอ้โห
25
KX033 สุดจัดประหลัดบอกเลยฮะ วันนี้เพื่อนเราถอยแมคโครใหม่ คันนี้เบ็ดเสร็จนี่ตกประมาณ1.8 ล้าน
เฮ้ย
อ้าวแล้วเท่าไหร่
1.5 ล้านทอน50,000
อ๋อ1.5 ล้านทอน50,000ใช่ไหมฮะ โอ้โห แน่นอนเลย
1.5 ล้านมีทอนอ่ะ
1.5 ล้านมีทอน1,500,000เหรอ ทำไมมันยุบยับยุบยับอ๋อ รถหกล้อโชคเขานิ่มครับ ค่อยๆลงครับนะฮะค่อยๆลงมาเรื่อยๆครับลงมาเรื่อยๆ โอ้โห สุดจัดประหลัดบอกเลยคันนี้ใหม่เลี่ยมกิฟป้ายแดงโล่เลยครับมีแอร์แล้วด้วยครับ เพื่อนผมขับแมคโครมาหลายปีครับไม่มีแอร์ครับวันนี้ถอยแบบมีแอร์แล้วครับ แล้วเพื่อนผมก็ทำ YouTube ด้วยนะฮะเดี๋ยวฝากช่องเจมแมคโครเล็กไว้ด้วยนะครับโอ้โหไปติดตามชมกันได้เลยประสบการณ์นี่เหลือเฟือเหมือนกันนะครับ โอ้โหเอาค่อยๆลงครับค่อยๆลงมาเรื่อยๆ ลงมาเรื่อยๆค่อยๆเดินลงมาเรื่อยๆครับไม่ด่วนครับไม่ด่วนฮะค่อยๆครับค่อยๆเอาละครับเขาก็จะเอาบุ้งกี่ค้ำไว้หน่อยๆครับเพื่อความปลอดภัย โอ้โหโอ้โหโอ้โหเอาค่อยๆลงครับค่อยๆลงมา ใจเย็นๆครับลงมาเรื่อยๆครับ ยกฐานนิดนึง คนขับแมคโครก็มากันสองท่านครับนี่ฮะ มาจากศูนย์เลย KIS คิดโอ้โหสุดจัดประหลัดบอก ตัวนี้แอร์คอมแอร์จะอยู่ในตัวเก๋งหมดเลยนะครับไม่เห็นมีแผงแอร์อยู่ด้านข้างนะบางรุ่นจะมีแผงแอร์อยู่ด้านข้างฮะรุ่นนี้เก็บแผงแอร์ไว้อยู่ด้านในหมดเลยครับแจ๋วครับ เวลาหมุนก็ไม่ต้องกลัวครับแล้วก็ หัวเก๋งก็ไม่เกะกะด้วยครับ นี่ลงมาสู่พื้นดินเรียบร้อยแล้วนะฮะโอ้โห เจ้าของก็ยืนถ่ายคลิปอยู่นี่ครับ ไม่พูดไม่จาเลยครับถ่ายคลิปอย่างเดียวครับ <laughs> ฝากช่องเจมแมคโครเล็กด้วยนะครับนะฮะเป็นเพื่อนผมเองนะครับ ต่อไป เจมเขาไปทำขุดบ่อขุดสระไม่ว่าจะทำงานอะไรก็แล้วแต่นะครับเขาก็จะถ่ายคลิปวิดีโอแนะนำการขุด เขาก็พอมีพื้นฐานมาหลายปีแล้วนะครับเป็นประสบการณ์หลายปีมากเลยก็ต้องบอกว่าสุดจัดเหมือนกัน ฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ นี่ฮะโอ้โห แจ๋วเลยมีไฟด้วยเห็นไหมฮะโอ้โห LED ด้วย สีแดงด้วย เอาละครับ ก็ค่อยๆเดินครับค่อยๆสไลด์กันไป คนขับก็จะพยายามถนอมรถให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ครับ เดี๋ยวเราจะมาชมกระบวนการการต่อไปที่อยากรู้เหมือนกันเขาเวลาคนที่ถอยรถใหม่ป้ายแดงนั้นเขาจะทำอย่างไรนะฮะ อ๋อเดี๋ยวจะเอาวันนี้ขึ้นนี่ครับนี่ครับ
นี่ข้ามได้เหรอ
ได้เลยครับได้ไม่เป็นไร
พี่โยเดี๋ยวข้ามก่อนแล้วค่อยมา
ทำได้เลย เหยียบมาเลยเหยียบมาเลยไม่เป็นไรครับเหยียบเลย ได้ไม่เป็นไรเหยียบเลย เป็นแค่อวนครับอวนกั้นหมาครับ <laughs> เดินได้เลยครับเดินได้เลย ใหม่ป้ายแดงครับโอ้โห สุดจัดประหลัดบอกเลย ปาดสุดยอด มีแอร์แล้วด้วยครับอย่างนี้หลับเพลินเลยครับ อย่างนี้ก็ถ่ายคลิปได้สบายเลยนะฮะเพราะว่ารถมีแอร์นี่เสียงก็จะเงียบด้วยโอ้โหมีสลูปด้านบนด้วย ใช่ป่ะเอ่ย ว้าสุดจัดเลยเฮ้ยคันนี้ แหม option เขาดีมากเลย อย่างนี้ถ่ายคลิปได้สบายเลยครับนะฮะนั่งทำคลิปได้ทั้งวันครับ สุดยอด ก็อย่าลืมนะฮะฝากติดตามด้วยนะครับนะช่องเจมแมคโครเล็กครับ
ถ้ามันทำไอ้
เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ให้นะครับให้เพื่อนๆลองไปติดตาม พี่เจมกันได้นะครับเพราะว่าพี่เจมนี่ก็มีประสบการณ์ในการขับแมคโครหรือว่าทำงานกับแมคโครมาหลายปีมากแล้วนะครับ
control ธรรมดามาเจอ control นี่งง
แดงแดง
อ๋อ
กลัวเนี่ยเวลาลากก็เวลา
มาเลยมาเลย ผมก็ไม่ได้เตรียมตัวมานะครับนะไม่ได้ถือไม้กันสั่นมาด้วยก็ถ่ายคลิปกันแบบเรียวๆให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันแล้วกันนะครับ โอเค นี่ครับโอ้โหสุดจัดประหลัดบอกใหม่เลี่ยมกิฟทุกอย่างเลยเว้ยโอ้โห แน่นอนเลยครับ เข้าบ้านแล้วครับคืนนี้จะมีหนังฉายหรือเปล่าครับโอ้โหมาติดตามชมกันครับ <laughs> แน่นอนเลยฮะนี่ฮะโอ้โหใหม่เลี่ยมกิฟครับใหม่เลี่ยมกิฟ
ไปตรงไหนต่างกัน KX อ่ะ
ใช่เอางั้นเดี๋ยวเช็ครถก่อนก็ได้
มาแล้วครับนะฮะก็
ไม่
จอดนิ่งๆแล้วครับ โอ้โห
ตัวที่มันคล้ายกับ KX อะพอรู้แต่ว่าพวกเกี่ยวอะ
สุดยอด
มันมีแตกต่างนิดหน่อยครับ
แต่พวกเครื่องยนต์พวกไม่เก่ง
คล้ายกัน
เจมส์แล้วคันเก่าเองยี่ห้ออะไร
ก็เนี่ยแหละ KX91 คูโบต้า
แต่นี่สลับ control มามันเลยขับไม่ค่อยถนัดไง
อ๋ออันนี้คือ
ผมตอนแรกผมจะหัด control เนี่ยแหละแต่ทีนี้พรุ่งนี้มีงานผมก็เลยกลัวมันงึกงัก
อ๋อ
ตอนแรกว่าจะหัดสักวันสองวันอะไรเงี้ยเนาะ
ก็คือเดี๋ยว
ต้องซ้อมก่อน
พรุ่งนี้ไปลุยงานเลย ปาด
ส่วนใครวะลางานวันนี้แต่เลื่อนเขา
หมานแท้ โอ้โหหมานแท้เลยครับนะฮะ มาวันนี้แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปวิ่งเอ้ยไม่ใช่ไปวิ่งงานพรุ่งนี้ไปขุดงานแล้วครับนะฮะเดี๋ยวเราขอชมภายในหน่อย แทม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 แฟบ โอ้โห เป็นเบาะอะไรก็เรียกเบาะอะไร
นี่คาโล
อ๋อ <laughs> เบาะแบบเบาะถุงลมป่ะใช่ป่ะไม่ใช่นะครับ
ถุงยางครับ
โอ้ยดูดิแจ๋วว่า ใหม่เลี่ยมกิฟทุกอย่างเลยอ่ะโอ้โหมีอะไรนักเนี่ยเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลัง
ผมมีซันรูฟด้วย
โอ้เกียร์เยอะเนี่ยสรุปกันด้านบนใช่เปล่า
เฮ้ยใช่
เฮ้ยมันเปิดได้เหรอเฮ้ยเอ็งลองดูดิตรงนี้เนี่ยนะใช่ป่ะ
ได้นี่ไงนี่ไงนี่ไง
โอ้ใช่ใช่ใช่มันเปิดได้ มีสลูปด้วยแฮะแจ๋วเลย โหก็รถมีแอร์จะไปกลัวอะไรอ่ะอย่างนี้ โอ้โห ดูดิหอบขนาดไหนขนาดมดแดงยังตอมอ่ะ สุดยอดดูครับ เฮ้ยเบาะตีกาคูโบต้ามาเลยแจ๋วอ่ะ
เวลาเราปิดอะถ้าเราดันเข้าไป
แน่นอนครับนะฮะเดี๋ยวขอขึ้นไปสัมผัสรถใหม่หน่อยนะครับโอ้โห มีปุ่มอะไรเยอะแยะมากมายเลยครับ นี่ฮะ โอ้มีแอร์โคตรเท่อะ อย่างนี้ทำงานสบายนะครับ นี่แจ๋วเลยครับโอ้โห มีสลูปด้านบนด้วย มีปัดน้ำฝนด้วยเท่ครับ เอาละนะฮะก็วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมรถแมคโครคันใหม่ของน้องเจมส์เอ้ยไม่ใช่พี่เจมส์ครับKX033 นะครับ
ก็ได้มีเทรนเนอร์
ใหม่ป้ายแดงกิ๊บ สุดจัดประหลัดบอก
เฮ้ยแก้ใหม่เว้ย1,400,000 ทอน5,000
1,400,000 ทอน 5,000
เออ
แหม
เดี๋ยวก็เลยว่ารถก็แพง
ใช่
หาว่า
1,400,000 ทอน 5,000ครับนี่ฮะแถมบุ้งกีอันหนึ่งด้วยนะครับ
แพงที่บุงกีเนี่ย
สุดยอดนี่
เดี๋ยว
อันนี้เขาใช้อะไรอ่ะ
ป้ายแดงป้ายแดง
อันเจมอันนี้เขาใช้อะไรอ่ะมันสายว่างๆเนี่ย
นั้นลายยักษ์
มีตัวตรงล่างเลยเนาะตรงตาแมว
อ๋อไอ้ ที่แทงจึ๊ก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 เนี่ยเนาะ
ตาแมวไอ้ดู
น้ำยา
นี่ฮะ
น้ำยาแอร์
แจ๋วครับอ่ะเรามาชมกันนะพาเพื่อนๆมาชมนะครับ
นี่ก็ออย อันนี้ก็น้ำมันแล้วก็
พนักงานก็จะเทรน
นี่ oil
เจ้าของรถกันนิดนึง
cooler นี่ก็แผงหม้อน้ำ ตัวนี้น่าจะเป็นเหมือนตัวแบบระบายอากาศของมันเวลาเกิดแรงดันร้อน
แล้วมันไม่มีกรองนะเหมือนคันแรกนะ ใน KX อะนะ
ใช่ ใช่
ไม่มีกรองระบายไอนะ
ใช่
เออแปลกนะ
อยากได้เหมือนคันแรกแล้วทำไมไม่ซื้อคันแบบคันแรกเรา
ก็ตัวนี้สามารถ
คันนี้มันรุ่นใหม่กว่าดิ
ถอดแผง หรือว่าแบตเตอรี่เวลานั้นเราออก
อ๋อ ทำความอ่ะ
มันใช่มันติดตัวนี้
อ๋อแบตเตอรี่เวลาจะเอาแบตเตอรี่ออกต้องเอาตัวนี้ออกด้วย
ต้องเอาตัวนี้ออกครับไม่งั้นมันยกออกไม่ได้
อ๋อ
แน่น
เดี๋ยวเอาครีม
ใหม่เนาะดูดิ แต่ละอย่างแต่ละอย่าง
เดี๋ยวเอา เดี๋ยวไปเอาครีมเดิน
สุดจัดประหลัดบอก
ไอเช็คน้ำมันไฮดรอลิก เช็คแบบไหนแบบเดิมอ่ะ
เนี่ยนี่แบตเตอรี่ครับ
แบบเดิมครับ
50% วางรถ ห้าครึ่งหมดใช่ไหม
แจ๋วครับ
ไฮดรอลิกในกระบอกห้าครึ่งหมดแล้วไอ้นี่อยู่ตรงไหน
ใหม่ป้ายแดงครับคันเป็นล้านครับพี่น้องเอ้ยโอ้โหสุดยอด
แล้วก็ต้องอยู่ประมาณครึ่งครึ่งเนี้ย
คูโบต้า
เพราะว่าเนี่ย
จันทบุรีสอยดาวตราดนะครับนี่ฮะ
มันก็เลยเห็น
ขึ้นได้ไหมขอฟังเพลงหน่อยนะ
นี่เลย
เดินทางมาไกลเฮ้ยมีเปล่า
มีเพลง
มันเราแบบดันเข้ากระบอกหมดอะ
ไหนลองดู มีเปล่า
ว่าตรงไหนวะเนี่ย
มันล้นเราก็ไม่รู้
ใช่เหรอมีเพลงจริงเหรอ
นู่น
หุยแจ๋วอะ
นี่
เพราะแต่นี่ไม่
โหอย่างนี้ฟังเพลงเพลินเลยดิ
อ๋อตาแมวใช่มันเป็นตัวนี้
ดูดิ โอ้
เป็นลูกลอย
ดูดิคันกุงคันเกียร์เขาแจ๋วมากมีแอร์ด้วยโอ
เฮ้ยมันมีอะไรมันมีไม้ด้วยเหรอวะ มัน้มีไม้ด้วยเหรอเว้ย
ย มีไมค์เป็นชั่วโมงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ
ลำโพงมีพร้อม
ตั้งก็ต้องเหมือนกันครับตอก
โอ้ย
แล้วให้มันได้ขัด
แทบจะบอกว่าเป็นบ้านหลังหนึ่งก็ว่าได้อย่างนี้นอนพักเล่นได้สบายๆเลย
ทำงานนี่ไงก็ทำงานกลางแจ้งนานแล้วไง
เออใช่
อยากทำในออฟฟิศบ้าง
<laughs> ตอนนี้จะได้เข้าอยู่ในออฟฟิศมั่งแหม อยู่กลางแจ้งมานานแล้วเหลือเกินนะฮะโอ้โห เพื่อนผมนี่ กว่าจะได้คันนี้มานี่โหเลือดตาแทบกระเด็นครับ <laughs> สุดยอด
เปลี่ยนเมียไปสองคนนะว่าจะได้คันเนี้ย
ใช่เหรอโอ้โหแน่นอนจริงๆดูดิฮะใหม่ป้ายแดงแล้วก็มีเก๋งที่มีแอร์ด้วยนะเป็นรถที่มีแอร์เสร็จเลยนะ ก็ทำงานไปเรื่อยๆเลยได้เลยนะครับเพราะว่ารถมีแอร์ก็ทำงานได้ยาวๆไม่เครียดไม่เหนื่อยนะครับ ใหม่ป้ายแดงอ่ะผมจะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ
มันเปรี้ยว เอกมันเก่าขึ้นเลยนะ
อืมใช่
ขอสัมผัสดูนิดนึง เขามีอะไรมาใหม่ๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
เดี๋ยวต้องจอดให้ได้ท่ามันถึงจะรู้
มีที่กันความร้อนนี่
ตัวนี้ทำระบบมาพูดง่ายๆปรับปรุงมาเยอะดีกว่า
เพราะว่ามันทำมาเพื่อ
ตัวเก่าเยอะ ใช่
ตู้แอร์โดยเฉพาะอ่ะ
ใช่ครับ
แผงแอร์อยู่ด้านใน
ตัวเนี้ยมันทำมาผมเห็นแล้วเพราะว่าตัวเนี้ยดีจะมีเข้าตรงนี้นิดนึงเนี่ยตรงนี้แต่มันตรงนี้นิดนึงถ้านั้นก็ต้องหา
ใช่ใช่ ใช่ อ่า ใช่ตรงนี้
ไอ้ท่อเนี่ยท่อแอร์ เอาท่อแอร์มา
แล้วก็สายน้ำทิ้งเขาก็ต่อมาให้เลยลงตรงกลางเลยไม่โดนจอย
ถ้าไม่อยากให้ใบไม้เข้าก็จอดที่บ้านสิครับ ผมแนะนำ
ใช่เนี่ยนี่ก็ยกหน่อยครับยก
เอาละ
อ๋อ
เรามาดูกัน
ยกอย่างนี้ถึงจะเปิดได้
อ๋อนี่ครับ
เนี่ยทำความ
ใช่
เขาก็
สะอาดง่าย
เป่าทำความสะอาดได้แล้วก็เอาแบตออกได้แม้ถ้าไม่งั้นเราออกไม่ได้
อ๋อ เขาออกแบบมาเพื่อ
ตัวเก่าถ้าจะทำอะไรทิ้งต้องถอดเลยเนี่ยอะไรเขาเรียกนะตัวเนี้ย
ไอตัวเวทหลัง
ยกหม้อแบตได้นะครับ อ๋อเวลาจะถอดแบตออกก็คือต้องถอดตัวนี้นิดนึงนะเพื่อยกนะครับ
ใส่
ขึ้นนะ
พอเลย
เอาละครับนี่ฮะ พาเพื่อนๆมาชมรถ
ค่าชั่วโมงรถเหรอครับ
แมคโครคันใหม่ของเพื่อนผมครับ โอ้โหสุดจัดบัลลัดบอกเลย
600
1,400,000มีทอนครับ
ใส่ 600เองอ่ะแล้วเดี๋ยวนี้
แต่ 510ส่วนใหญ่จะเป็นแบบว่านานไงหลายชั่วโมงเลย
แจ๋ว เราจะลองมานั่ง รถแมคโครใหม่หน่อย
ใช่
ดูที่ว่า แอร์เย็นเพลงเพราะจริงหรือเปล่าโอ้แจ๋วเลยครับโอ้แอร์เย็น ป๊าดเขาปิดเสียงเพลงก่อนโอเค นี่ฮะโอ้โห แอร์เย็นเพลงเพราะครับมีสลูปด้วยครับด้านบนครับนี่ฮะดูครับโอ้แจ๋วเลย
เดี๋ยวเครื่องเสียงจะมีคู่มือ ประกอบการใช้งาน การใช้งานด้วยเสียงอะไรเงี้ยเรา
เปิดสลูปได้ด้วยนี่
อันนี้ให้ดูคู่มือเราลูกค้าเปิดอ่านดูทำความสะอาดได้
อะไรก็ใหม่ไปหมดเลยครับนะฮะแอร์เย็นครับอย่างนี้ครับสบายครับโอ้ดูดิ
แล้วมันล็อกได้ไหมเนี่ย รถมันล็อกได้ไหมเนี่ย
<laughs> เย็นขนาดไหนอะดูแล้วกันนะฮะ
ล็อกไง
ล็อกประตู
ล็อกได้ครับ
ล็อกจากในนะ
เดี๋ยวครับ นี่ฮะ
ล็อกจากข้างในเหรอ
เดี๋ยว พนักงานเขาก็จะตั้ง ระบบ เข็มนาฬิกาให้
ใช่ก็น่าจะเดี๋ยวลองดู
เฮ้ย
อ้าวล็อกไม่ได้เหรอ
โหลองยกดูหน่อยได้ไหม
ไม่น่าจะได้
อ้าวเขาไม่ทำระบบล็อกอ่ะ
ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ ไอ้ยะ
ล็อกแต่ข้างนอกได้แต่ล็อกข้างในไม่
ไอ้ยะ
ใช่
ได้
ไอ้ยะ
ข้างในไม่ได้
ไอ้ยะ
อ้าวเวลา
ไอ้ยะ ไอ้ยะ
หนีใครขึ้นมาโค้งก็ตังเลย
บืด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 
ไม่ได้ครับอย่างนี้ไม่ได้ ไม่เหมือนในตัวแบบ
เย็นครับเย็นสบาย
แต่ล็อกจากข้างนอกอย่างเดียว
แน่นอนเลย
ใช้กุญแจล็อกอะครับ
แกใช้แบบเคก่อนนะ
ชอบครับ
เหมือนกันหมด
เหมือนกันนะ
ถ้าเป็นรถได้กันทุกรุ่น
คั นนี้1,400,000มีทอนครับ
แต่ว่ายี่ห้อคูโบต้านะครับ
เอ่อ
แต่ใช้ยี่ห้ออื่นไม่ได้
สไลด์บูมมาไหนอ่ะ
นั่นครับสไลด์บูม
อันนี้แยก
อันนี้แยก อันนี้แยกระบบแยกนี่คือ
เอาละฮะก็พาเพื่อนๆมาชมรถแมคโครเล็กครับวันนี้นะฮะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย
แต่ถ้าเป็นหัวขับสตาร์ทเอง